เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในช่วงนี้นะครับกับผมเครือข่ายสถานศึกษาตำบลบุสูงในครั้งนี้ครับ กับผม จะได้ขออนุญาตนำทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในช่วงของพิธีการ ดังต่อไปนี้นะครับ วันเวลาเวียนมาคราเกษียณ เมื่อวันวานสุดภาคเพียรสมศักดิ์ศรี ท่านสมพรเพ็งพันธ์เก่งและดี จากหน้าที่ครูผู้ครูสู่ผู้อำนวยการ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันที่ สาม พฤษภาตามหลักฐาน บรรจุครูอาชีพข้าราชการ อาลางนั้นอุทุมพรอยู่ หก ปี ปี สามสิบเอ็ด เดือนเมษาวันที่หนึ่ง ท่านก็จึงย้ายไปสู่อ้อมแก้วนี้ อยู่ไม่ไกลทำงานได้รวมสามปี ฝากผลงานไว้มากมีอย่างตรึงตรา ปีสามสี่เลื่อนตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ บ้านกันจดอยู่ไม่ไกลขุนหารหนา หนองตาเซียนณวังหินได้ย้ายมา พัฒนาสำเร็จด้วยปณิธาน จากนั้นย้ายไปพลด่วนมิห่างมาก ผลงานหลากประจักษ์เด่นต่างกล่าวขาน วันเวลาจิตเปอยู่เมื่อวันวาน มุ่งทำงานสร้างชื่อเสียงระบือไกล ปีสี่หกสู่ขุมคำวิทยา แหล่งศึกษาอยู่มานานกว่าที่ไหน บริหารผลงานเด่นมีมากมาย การเรียนรู้ศิษย์หญิงชายส่งเสริมมา ทั้งอาคารสถานที่เกือบทั้งหมด บริบทพร่ำปรับปรุงและสรรหา ยี่สิบ ปีนำโรงเรียนก้าวหน้ามา พัฒนาด้วยรักแท้เฝ้าแลดู รวมเวลา สี่สิบเอ็ด ปีผ่านพ้น ข้าราชการผู้สร้างคนมีความรู้ ท่านสมพรเพ็งพันธ์น่าเชิดชู สมเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน สุดใจหายเสียดายยิ่งครูแสนดี ในวันนี้ครบวาระคราเกษียณ ครูนภาพัฒน์ดวนใหญ่สุดภาคเพียร ทุกโรงเรียนศิษย์เพื่อนครูรักศรัทธา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บรรจุเข้าราชการงานศึกษา ณ จังหวัดสุรินทร์เริ่มแรกมา โรงเรียนบ้านศรีราชาอยู่หนึ่งปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้าย โรงเรียนใหม่บ้านรุ่งน้ำเกลี้ยงนี้ สี่ปีผ่านสร้างผลงานไว้มากมี ย้ายอีกทีมาวังหินสมดังใจ ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ถึงบัดนี้ คือหัววัวหนองนารีมิไปไหน ศิษย์หลายรุ่นอบรมสอนสำเร็จไป งานน้อยใหญ่มุ่งมั่นทำพัฒนา บัดนี้หนอคงเหลือเพียงความทรงจำ พระคุณล้ำเกินบรรยายมากหนักหนา เกษียณผ่าน ขอท่านสุขทุกเวลา คุณความดีสรรสร้างมามิลืมเลือนขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับได้เลยครับครับไปนะครับกับผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาตำบลบุสูงนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุวิชยาภูเกต ให้เกียรติขึ้นกล่าวมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการ และมอบของที่ระลึกเป็นลำดับถัดไป เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอเสียงปรบมือ ให้กับท่านประธานกลุ่มของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าเข้าเทียบฝั่ง เรือจ้างยังทั้งฝีพายได้นำพา คลื่นลม โหมซ้ำกระหน่ำมา เพียงนำพาศิษย์ถึงฝั่งทั้งปลอดภัย เรือจ้างไม่เคยวางหลอกฝีพาย กลางสายธารามหานทีใหญ่ หัวโขนตำแหน่งแห่งหนใด เพียงถอดไว้ในวาระจะปล่อยวาง ชั่วชีวิต ของการเป็นครู คือผู้อบรมบ่มสร้าง ผู้ถือเทียนเล่มน้อยคอยส่องทาง และแผ้วถางทางไว้ให้ศิษย์เดิน เกษียณโดยสมัยในวาระ ใช่จะว่าไกลร้างห่างเหิน เกษียณเช่นเป็นผู้นำ ดำเนิน เกษียณเทินศิษย์จะคารวตา จดจำทุกถ้อยคำพร่ำสอน ดังพรแห่งถ้อยคำล้ำค่า ฝุ่นช็อกกระดานดำอำลา น้อมบูชาคารวะครูผู้สร้างคน ร้อยรักถักทอใจสารสายใยมุทิตาจิตแด่ท่านผู้ในการสมพรเพ็งพันธ์และคุณครูนภาพัฒน์ดวนใหญ่จากกลุ่มบุสูงครับ
ข่ายสถานศึกษาทุนบุสูง จะเป็นผู้มอบให้กับผู้เกษียณอายุราชการครับท่านแรกครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหาร ทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งครับที่ด้านบนเวทีครับเพื่อ ได้ร่วม มอบนะครับของที่ระลึกนะครับให้กับ ผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการสุเทพบุญเย็นนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับก็เป็นการมอบของที่ระลึกนะครับในการเกษียณอายุราชการของ ทั้งสองท่าน คือท่านผู้อำนวยการสุภาพพันพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนคุ้มคำวิทยา และคุณครูนภาพัฒน์ดวนใหญ่ครับ ครับและ ในครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธาน ซี อี โอ วังหินหนึ่งของเรานะครับท่านสุเทพบุญเย็นนะครับท่านจะได้มอบ ของที่ระลึก ในการศึกษาตำบลบุสูงของเราเช่นเดียวกันนะครับ ถูกไหมครับครับ ครับผม เกษียณอายุราชการในครั้งนี้คือ คุณครูนภาพัฒน์เงินใหญ่ คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหัววัวหนองนารีตะตรวจของเราครับ ครับในลำดับถัดไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับท่านประธานได้ให้เกียรติกล่าวมุทิตา จิต
กับเรียนท่านนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอวังหิน ท่านสุวิชยานพรหมเกต ประธานกลุ่ม ตำบลบุสูงที่เคารพท่านผู้บริหารในกลุ่มตำบลบุสูง ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาตำบลบุสูง วันนี้ พวกเรามาชื่นชมยินดีนะครับ ในพี่ชายกับพี่สาวของเราทั้งสองคน ถือว่าเป็นธรรมเนียม ที่พวกเราปฏิบัติกันมานานในตำบลบุสูง ซึ่งท่านทั้งสองนี้เป็นคุณูปการเป็นปูชนียบุคคล สมควรที่พวกเราจะเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ผมก็ขอ อาศัยอำนาจ บารมีคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านทั้งสองจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาขอบคุณมากครับผม
เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านประธาน ซี อี โอ วังหินหนึ่งท่านนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอวังหินนะครับท่าน ผู้เกษียณนะครับท่าน คุณป๋าสมพรเพ็ญพันธ์และคุณน้านภาพัฒน์เรือนใหญ่นะครับโอ้ ปกติก็จะต้องมาบอกว่าพี่เนาะอันนี้ นะครับ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้อาวุโสไม่กล้าเรียกพี่เลยนะครับก็ยินดีนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ วันนี้ได้มาถึงนะครับ ตัวผมเองผมก็อยากจะมาถึงวันเกษียณเร็วๆเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะครับยิ่งอาทิตย์นี้หนักเหลือเกินครับ ตอนแรกนึกว่าจะมาไม่ได้นะครับ เป็นไข้หนักมากนะครับหนักมากหนักที่สุดตั้งแต่เป็นไข้มานะครับแต่วันนี้ ก็ต้องจำใจมาเพราะว่าหนึ่งในผู้เกษียณเป็นบุคลากรของตัวเองด้วยแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณป๋าที่เคารพรักมานานนะครับทีนี้ไม่มาก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ พูดเยอะก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเจ็บคอมากๆนะครับก็ยังไงก็ขออวยพรนะครับให้ท่านทั้งสองนะครับมีความสุขนะครับไปทำเกษตรกรรมอย่างตั้งใจ นะครับอันนี้ก็จะไปเป็นผอ.บ้านหนองไผ่นะครับ อันนี้ก็จะไปเป็นการเงินโคกหนองนานะครับที่ที่บ้านโดนใหญ่นะครับก็ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นที่ปรึกษาของผมตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้
ท่านสุเทพบุญเย็นนะครับ นะครับท่านสุเทพบุญเย็นนะครับประธานกลุ่ม เซลล์วังหินหนึ่งนะครับท่านสุวิชยานพงเกตนะครับ ท่านนายกสมาคม ผู้บริหาร อำเภอวังหินและก็ประธานกลุ่ม ตำบลบุสูงนะครับ วันนี้นะครับ รู้สึกดีใจนะครับท่านพี่สมพร นะครับ พี่นภาพัฒน์นะครับวันนี้ถือว่า พี่น้อยอยู่ครบหกสิบปีนะครับ ใน การทำงาน ไม่มีใครคาดหมายว่า เราจะเดินบนเส้นทางนี้ได้ตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญ ของพี่ทั้งสองคน ได้ก้าวข้าม จุดเหล่านั้นมา จนถึงวันนี้ หกสิบ ปี ไม่ใช่ว่าเราจะหมดคุณค่าแค่นั้น แต่คุณค่าของความ เป็นคุณแม่ เป็นคุณพ่อเป็นคุณปู่เป็นคุณตา เป็นคุณย่าเป็นคุณยายมันยังต้องเดินต่อไป ท่านคือแม่พิมพ์ ที่ดีงามที่จะหล่อหลอม หล่อเลี้ยงพวกเรา พี่น้องชาวครูบุสูง รวมถึงทุกๆคน นะครับความรักความผูกพันที่มีให้กับท่านทั้งสอง ก็คงจะบอกว่ามันมากกว่าที่จะพูดได้ นะครับ ถึงผมจะมาอยู่ตรงนี้ไม่กี่ปีแต่ผมบอกว่าผมรู้สึกผูกพันกับท่าน เขาเรียกว่าบุญพลานะครับ ถ้าเราไม่มีพลาต่อกัน เราก็จะไม่มีโอกาสได้เจอกันแม้แต่เสี้ยววินาที ชาติที่แล้วเราอาจจะไปเคยเคยทำบุญร่วมกันนะครับอาจจะเดินแค่สวนทางเข้าวัด นะครับแต่วันนี้ เราได้มายืนอยู่คู่กันด้วยกันด้วยความรัก นะครับด้วยความรักความผูกพันจริงๆเราถึงมีวันนี้ขอบคุณพี่น้องบุสูงทุกคนนะครับที่ ได้เห็นความสำคัญของพี่ทั้งสอง ท่านคือแม่ครูท่านคือพ่อครูนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับพวกเรา ตลอดระยะเวลาการทำงานการรับหน้าที่ราชการไม่ว่าจะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่ท่านก็คือกำลังใจและความเข้มแข็งขอให้พวกเราพี่น้องชาวครูทุกคนดูท่านเป็นแบบอย่าง แม่พิมพ์คือแม่พิมพ์ นะครับ เพราะบัญญัติ คำว่าพ่อพิมพ์ไม่มีแม่พิมพ์คือผู้ที่เป็นต้นแบบ หลายคนบอกว่าพ่อพิมพ์ของชาติไม่มีครับ มีอย่างเดียวคือคำว่าแม่พิมพ์ จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ช่างคือแม่พิมพ์ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีงามดีงามที่สุด สำหรับพี่ทั้งสองคนนะครับในวัยหกสิบปีนั้นคือความภาคภูมิใจ เราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ เพราะท่านยังก้าวข้ามไม่ถึงหกสิบปีเหมือนพี่เขา นะครับแต่หลังจากนี้หลังจากหกสิบปีนี้ไป ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไรแต่สิ่งหนึ่งที่น้องๆทุกคนตรงนี้ จะจำได้คือ ความรักความผูกพัน แล้วก็จิตบริสุทธิ์ที่ดีที่สุด เพราะหากแม้ เนื้อนาบุญไม่ใช่ของแท้ เราทุกคนจะไม่ได้มาเจอกัน พระพุทธองค์ก็บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าเนื้อนาบุญนั้นทำให้พวกเราได้มาเจอกัน จะด้วยระยะเวลาอันสั้นหรือยาวก็ช่าง แต่เรามาอยู่ด้วยกัน สิ่งหนึ่งที่เรามีให้กับพี่ทั้งสองคือความรัก นะครับความรักความผูกพัน หกสิบปีพี่ทั้งสองไม่แก่เลยนะครับไม่แก่เลย ยังทำคุณประโยชน์ต่อได้อีกเยอะ บอกได้ไหมว่า ขอเวลาพี่สองคนอยู่ต่อได้ไหม อยู่ทำงานให้กับพวกเรา อยู่ร่วมทำงานอยู่สร้างสิ่งดีๆให้กับพวกเรา แต่นั้นคือ ทุกบทบาทมันต้องมีหัวโขนที่สวมใส่มันต้องถอดนะครับ อาชีพที่ทำมันต้องหยุดเพราะเขาตรีกรอบไปที่หกสิบปี หลังจากนี้ไปแล้วพี่น้อยกับพี่สมพร จะทำอะไรก็ช่าง ไม่มีกรอบเวลาแล้วนะครับ ไม่มีเจ้านายและก็ไม่ได้เป็นเจ้านายใคร สั่งใครไม่ได้นอกจากสั่งตัวเอง นะครับนั้นดีใจกับพี่ทั้งสองคนนะครับสุขภาพพลานามัย ความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจจะนำพาพี่ทั้งสองคน ไปสู่ฝั่งฝันไปสู่ความสมบูรณ์ไปสู่ความบริบูรณ์ด้วยประการทั้งปวง หากแม้คิดถึงพวกเรา น้องๆทุกคน ก็แวะมาเยี่ยมมาทักทายบ้าง มีงานมีการอะไร อยากให้น้องได้ไปช่วยเหลือดูแล ก็แค่ ส่งข่าวมาบอกว่าวันนี้พี่มีงานนะ เราจะไปช่วยนะครับถึงจะยี่สิบบาทตามซอง ถึงจะให้เราไปล้างจาน เราก็จะเหมารถด้วยกันไปให้หมดนี่แหละ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกว่า เรารักพี่ทั้งสองคนนะครับ รักมากมาย รักเกินกว่าที่จะบรรยายเพราะเราจะ จับมือกันไว้แล้วจะเดินไปด้วยกันนะครับ ขอให้พี่ทั้งสองมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีพลังจิตมีพลังใจที่เข้มแข็ง นะครับเกษียณอายุราชการไปไม่ใช่หมดหน้าที่นะ เงินเดือนก็ได้เพราะพี่คือคือต้นแบบเป็นแม่พิมพ์ อันสวยงาม เป็นแม่พิมพ์ที่หล่อหลอม พวกเราให้เป็นหนึ่งเดียว ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอ อัญเชิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลก นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ทั้งสองคนนั้นได้นับถือศรัทธา หรือแม้แต่พวกเราทุกคนนั้นศรัทธา ได้มาอำนวยอวยพร เป็นพลวะ เป็นปัจจัยที่จะอวยพรหนุนส่งให้พี่นั้น ได้ก้าวสู่สิ่งดีงามได้ประสบผลสำเร็จ ในการที่จะประกอบอาชีพหลังจากงานเกษียณอายุราชการนะครับจะทำอะไรก็ช่างขอให้ใช้สติ ยายเขามาหลอกผู้เฒ่าเอาเงินไปลงทุนเด้อเงินเกษียณก็ได้หลายหลายเลยขันบ่มีอย่างเอามาบริจาคให้เจ็ดโรงเรียนนี่ล่ะโรงเรียนละล้าน กับบ่ตี แต่ว่าอย่าให้เขาเอาไปไปหลอกไปใส่ทั้งอื่นนะครับขอให้พี่มีสุขภาพกายมีสุขภาพใจ ที่เข้มแข็งแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่พี่ทั้งสองคนที่จะเลือก น้องนุ่งทุกคนนั้น มีสิ่งเดียวที่จะมอบให้คือรักศรัทธา เคารพมั่นขอให้คุณพระคุ้มครองรักษารักษาสุขภาพอายุมั่นขวัญยืนตามตำนานเพิ่นว่าลอยเศร้าเป็นเริ่มต้น